พ่อลูกอ่อนนะครับวัย 22 ครับถูกเด็กช่างนะครับในพื้นที่พานทองจังหวัดชลบุรีครับนะรุมทำร้ายนะครับ10 ต่อ 2นะครับโดยเด็กช่างอ้างว่าอย่างนี้ครับโมโหที่ถูกมองหน้าเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับสามารถบันทึกนะครับเหตุการณ์ไว้ได้ว่า ในคลิปเนี่ยจะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยกลุ่มหนึ่งขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาหาเรื่องกับชาย2คนนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมีการรุมทำร้ายร่างกายกันจนกระทั่งชายทั้งสองคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับเหตุการณ์เพราะว่าไม่พอใจที่ถูกมองหน้านะครับโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับที่บริเวณหน้ากาสินีคอนโดมิเนียมนะครับในอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกาของวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาจากนั้นครับผู้เสียหายเนี่ยได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนภัยระวังกลุ่มเด็กช่างที่เข้ามาทำร้ายร่างกายทั้งที่ผู้เสียหายเนี่ยได้ทำงานแล้วนะครับล่าสุดครับทางด้านผู้สื่อข่าวของเราก็ได้เดินทางไปพูดคุยกับนายรัชชะนะครับอายุ 22 ปีผู้เสียหายครับได้เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังว่าอย่างนี้ครับว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยตนเองได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนอีกหนึ่งคนโดยได้นั่งเล่นนะครับแถวแถวหน้ากาสินีคอนโดมิเนียมจู่ๆครับก็เจอกับกลุ่มของเด็กช่างเนี่ยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นนะบอกว่าแม่ตนเนี่ยไปมองหน้านะครับแล้วก็ตนเองก็ขอยืนยันครับว่าไม่ได้มองหน้าแต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นก็ไม่ยอมฟังนะครับแล้วก็พาพวกเนี่ยมานับ10คนมารุมทำร้ายร่างกายตนเองนะครับกับเพื่อนเนี่ยจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บโดยได้ทางด้านนายรัชชะนะครับนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยบอกอีกว่านะครับตนเองเนี่ยจบ จากการเรียนแล้วแล้วก็มีงานมีการทำแล้วมีลูกแล้วอีกต่างหากนะครับแต่ว่ากลุ่มเด็กช่างก็ไม่ยอมฟังนะครับแม่หรือว่าแม่อย่างเงี้ยนะครับต้องบอกว่าแม่มันไม่ฟังเลยมันอยากจะพูดง่ายๆว่าอารมณ์มันขึ้นหรืออารมณ์มันเดือดก็ไม่รู้นะครับขนาดว่าเจ้าทุกข์นะครับผู้บาดเจ็บเนี่ยแจ้งแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้เรียนแล้วทำงานแล้วมีลูกแล้วนะครับแต่ว่ากลุ่มนี้ก็ยังไม่ยอมฟังนะครับหลังจากนั้นก็แม่ต้องบอกว่าตนเองก็โดนลุมต่อชกต่อยเนี่ยจนกระทั่งมีอาการเนี่ยนะครับตาเขียวนะครับจากการถูกทำร้ายร่างกายนั่นเองนะครับส่วนนะครับเพื่อนอีกคนนึงก็ถูกเตะหลายครั้งนะครับจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บนะครับตนเองเนี่ยได้แจ้งความไว้ที่สภ.พานทองนะครับโดยจะรอให้ทางโรงเรียนนะครับของกลุ่มเด็กช่างเนี่ยดำเนินการนะครับกับผู้ก่อเหตุก่อนนะครับแน่นี่ก็แม่ยังมีน้ำใจอีกนะครับถือว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ต้องระวังนะครับเด็กช่างในพานทองมันดุจริงๆครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นชลบุรีครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ไปกับเพื่อนใช่ไหมครับ
อ่า อ่าอ่า
ขี่รถไปกับเพื่อนแล้วทีเนี้ยไปจอดตรงแถวกาซินีคอนโดครับ
อ่า
แล้วทีนี้ผมก็ไปแบบเหมือนไปนั่งเล่นครับพี่ไปนั่งเล่นแล้วทีเนี้ยมันมีวัยรุ่นนะครับประมาณ3
อ่า
ถึง 4 คนเนี่ยแหละแบบผมได้ยินแว่วๆมันบอกว่าผมอะไปมองหน้าเขา
อ่าอ่า
แล้วผมก็บอกเขาไปแล้วว่าผมอะไม่ได้มองหน้าผมอะพี่อะไม่ได้มองหน้าน้องนะ
อ่าอ่า
เออแล้วเนี่ยผมก็เดินลงมาใช่ไหมครับผมก็เดินลงลิฟต์เขาก็อยู่ในลิฟต์อะกันเต็มเลย
อ่า อ่า
ผมก็เอะใจแล้วว่าเออน่าจะมีเรื่องอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
แล้วทีนี้ก็เดินออกไปตามในคลิปเลยครับเดินออกไปปุ๊บ
อืม
เขาก็
อืม
เหมือนกับว่าซุบซิบอะไรกัน
เออเออ
แบบเออแบบเหมือนพูดอะไรใส่ผมเงี้ยแล้วทีเนี้ยผมก็ไปมองหน้าผมไม่เชิงมองหน้าครับผมก็หันไปอะเหมือนเขาบอกว่า
อ่า แค่นั้นเอง
ใช่ครับหันไปปุ๊บ
เออ
แล้วผมว่ากำลังจะจังหวะแบบว่าจะคล่อมรถแล้วใช่ไหมครับขึ้นรถแล้วทีนี้ผมกำลังจะขึ้นแล้วทีนี้ผมเห็นอะเขาขี่อะมอไซค์มาหาผม
อ่า อ่า
แล้วทีนี้เหมือนว่าเขาอะ ถามผม มึงมองหน้ากูทำ พูดได้ไหมครับ
อ่าได้ไม่เป็นไร
มึงมองหน้ากูทำเหี้ยอะไรแล้วเนี่ยเขาชี้หน้าผมผมก็เลยปัดมือเขาลงแล้วเนี่ยเขาก็ลงมาต่อยผมเลย
เออ เหรอแล้วเราสู้อะลูก
ใช่ครับ สู้ครับก็สู้ครับเพราะว่า
อ๋อ
ในคลิปอะจะมีลุมประมาณ ลุมผมอะประมาณ3 ถึง 4 คนแล้วก็พอแล้วก็ไปต่อยเพื่อนผมไปต่อยเพื่อนผมอีกคนนึงแล้วทีเนี้ยเพื่อนผมไม่สู้มันก็เลย
อ่า อ่า
ถอยแล้วก็วิ่งมาหาผมกันประมาณ10 กว่าคนเกือบ10 คนนะพี่
10 คนนะ
ใช่ครับแล้วก็พอจบเรื่องก็ตะโกนด่าผม
อ่ามันเกี่ยวกับสถาบันไหมหรือว่า
ไม่มันไม่เกี่ยวกับสถาบันครับพี่มันเป็นแค่เรื่องมองหน้านะครับ
มองหน้าอย่างเดียวเลย
ใช่ครับเขาหมายเขาประมาณว่าเขาบอกว่าผมอะไปมองหน้าเขา
อ่า แต่เราไม่ได้มองใช่ปะ
ใช่ครับผมไม่ได้มองผมบอกเขาไปแล้วว่าผมไม่ได้มอง
เออเออ เออเออ
ก็เหมือนเขาแบบว่าอยากมีเรื่องด้วยเป็นเด็ก
อ๋อ
บอกได้ไหมครับ
อ่าพูดได้ไม่เป็นไร
เป็นเด็กที่ โรงเรียน เทคเหมือนกับว่าเด็กเลือดมันร้อนนะครับ
อืม อ่าแล้วเรื่องนี้เองจะแจ้งความดำเนินคดีกับพวกนั้นไหมหรือว่าให้พวกนั้นเข้ามาขอโทษไกล่เกลี่ย
เออเอาเป็นว่าผมไม่อยากแจ้งความครับไม่อยากมีปัญหาครับ
อืม
เออใช่ครับ
อ่าแล้วที่เราเอาไปลงเฟซนี่คือ
คือผมอยากให้เขาแบบเหมือนโดนวิไล
อ๋อทำโทษ
ใช่ใช่ครับให้แบบ
อืม
ถึงกับถ้าแบบมีปัญหาเงี้ยถ้าทำผมอะเห็นผมแบบไม่แจ้งความเงี้ยเขาก็ไปทำกับคนอื่นอยู่ดี
อ่าอ่า อ๋อเดี๋ยวไปล่อคนอื่นอีกอืม
ใช่มันก็จะไม่จบไม่สิ้นผมก็ขี้เกียจวนไปวนมาเพราะผมก็คนทำงานนะพี่
เออเออเออเราเรียนจบแล้วใช่ป่ะ
ผมคน ใช่ครับผมเรียนจบแต่ผมไม่ได้จบที่ e-tech ครับผมจบที่โรงเรียนอื่น
อ๋อ อ่าอ่า
ใช่ครับตอนนี้ผมทำงานแล้วผม22แล้วพี่ผมจะไม่มีเรื่องใครลูกผมก็มีใช่ไหมพี่
อ่า โอเค โอเคแต่คือเราไม่อยากให้ไปทำคนอื่นเขา
ครับ ใช่ครับ
แค่มองหน้าเองเนาะอืมอืม
ใช่ครับ แต่ว่าก็ถ้า จบได้ก็จบไปครับพี่
อืมอืมอืม
ก็ถือว่า ผมก็เคยถือว่าผมก็แต่ก่อนผมก็ดื้อเหมือนกัน
อ๋อพอจอมันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็
แต่ว่าอยากให้ทางผอและทางโรงเรียนดำเนินการทำโทษ
ใช่ครับพี่ผมไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปเพราะว่าโรงเรียนนั้นน่ะคนดีก็มีเยอะครับพี่
เด็กพวกนี้นะ อ่าอ่า
ที่เทคโนอะครับเทคโนตรงแถวหนองบึงคนดีก็มีเยอะพี่ผมก็เคยเรียนมาก่อน
อ่า อ่า